สวัสดีเพื่อนทุกคนนะฮะผมดอม PoliceDom อีกเช่นเคยนะฮะแล้วคลิปนี้ผมจะมาตอบคำถามที่หลายๆคนถามผมกันเข้ามานะฮะว่าสายอาชีพไหนที่แนะนำสำหรับผู้เล่นเริ่มต้น ก็สำหรับใครที่ซื้อเกม Killing Floor สอง มาเล่นกันใหม่ๆเลย คือตัวเกมเนี่ยมันจะมีสายอาชีพให้เลือกเล่นทั้งหมด สิบ สายอาชีพด้วยกันนะสำหรับเกมนี้ ซึ่งเอาจริงๆแล้วนะฮะผมจะบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่า ให้ลองเล่นแต่ละสายอาชีพดูก่อน เพราะว่าสไตล์การเล่นของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะแล้วก็ขณะที่ผมเล่นมานานแล้วนะฮะบางสายอาชีพนี่ผมก็ไม่ชอบเล่นมันเลยนะแต่บางคนกลับชอบเล่นมันก็มี แต่ถึงยังไงนะฮะถ้าคุณผู้ชมไม่มั่นใจหรือว่าไม่รู้จะเลือกเล่นสายอาชีพอะไรก่อนดี ก็คลิปนี้ผมจะมาไกด์แนะนำ perk สายอาชีพนะสำหรับผู้เล่นใหม่ จากประสบการณ์การเล่นของตัวผมเองนะ ก็เริ่มต้นนะฮะเหมือนกับเกมอื่นๆในหลายๆเกมที่มันจะให้มีเลือกคลาสเลือกสายอาชีพให้เลือกเล่น แต่ละสายอาชีพมันก็มีการเล่นที่แตกต่างกันออกไป อย่างเกมนี้มันก็จะมีสายแท้งอย่างสายอาชีพ Berserker นะฮะเป็นสายอาชีพที่ใช้อาวุธ melee ระยะประชิดเป็นหลัก บางสายอาชีพมันก็จะเน้นไปทาง damage per second นะอย่างหลักๆก็จะมีคอมมานโดนะ Gunslinger Sharpshooter และก็ SWAT บางสายก็จะเน้นไปทาง support ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะอย่างสายอาชีพหมอ Medic หรือว่าสาย support เป็นต้น และบางสายอาชีพในเกมนี้นะฮะมันก็จะเน้นไปทาง ซี ซี นะทำสถานะเคลียร์ฝูงผี ก็จะมีสายอาชีพ Demolition นะฮะสายระเบิด สายไฟบักเน้นไฟ แล้วก็สาย Survivalist นะสายเป็ด แล้วถ้าคุณผู้ชมเป็นผู้เล่นใหม่ล่ะ แบบใหม่มากๆเลยสำหรับเกมนี้ที่ไม่มีวุฒิ DLC หรือว่า หรือว่าไม่รู้จะเลือกเล่นสายอาชีพอะไรดี ก็ผมจะแบ่งเป็น สอง เส้นทางนะครับตามเส้นสีลูกศรตามนี้เลยนะคือถ้าคุณเน้นไปทางสายอาชีพที่ช่วยเหลือคนในทีมนะผมจะแนะนำให้เริ่มต้นที่สายหมอ และตามด้วยสายอาชีพคอมมานโดนะส่วนเส้นทางสีแดงนะคือเส้นทางที่จะเน้นไปทางสายบู๊นะหรือสายบวกโดยเฉพาะเลยนะผมก็จะแนะนำให้เล่น Berserker นะตามด้วย Demolition นะแล้วก็ Support จริงๆคุณผู้ชมจะเลือกเล่นสายไหนก่อนก็ได้นะคุณจะเริ่มเล่นจากสายอาชีพ Demo ก่อน แล้วค่อยไปเล่น Berserker ก็ได้นะเพราะว่ามันสามารถที่จะเล่นแบบ Mix and Match ไปด้วยกันได้ แถมถ้าคุณมีอาวุธ DLC ในสายอาชีพพวกนี้เนี่ย คือคุณเก็บเลเวลง่ายขึ้นเข้าไปอีก ก็โดยรวมนะผมจะแนะนำทั้ง ห้า สายอาชีพนี้ที่ผมแนะนำอย่างยิ่งเลยสำหรับผู้เล่นใหม่ เพราะมัน basic มากๆ แล้วก็มันแบกเพื่อนในทีมทุกๆอย่างได้นะถ้าให้เริ่มกันที่เส้นสีแดงนะด้วยสายอาชีพ Berserker ผมจะแนะนำให้ใช้อาวุธค้อนระเบิด Pulverizer เพราะว่าค้อนระเบิดนี่คือเคลียร์ฝูงผีที่มาเป็นกลุ่มได้ดีมากๆเลย เก็บตัวเฟสพาวก็ดี แถมถ้าคุณเล่นค้อนระเบิดเนี่ย คุณก็ยังจะได้เลเวลของสายอาชีพ Demolition ด้วยนะ แล้วก็กระบองหมอ Hemocobber นะ อันนี้ถ้าคุณเล่นกระบองหมอแน่นอนครับ คุณก็จะได้เลเวลหมอไปด้วยนะ แล้วก็กระบองหมอนี่คือเคลียร์ผีตัวเล็กดีนะ แล้วก็ใช้ฮิวเพื่อนร่วมทีม แล้วก็ฮิวตัวเองได้ด้วย ถ้าคุณเล่นสายอาชีพ Demolition สายนี้คือเล่นง่าย แล้วก็เก็บเลเวลง่ายสุดในเกมแหละ จริงๆผมจะแนะนำให้คุณผู้ชมเล่นสายอาชีพ Demo ก่อนเลยนะ ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมไม่ไม่ชอบที่จะเล่น Berserker นะ ก็อาวุธที่ผมจะแนะนำนะก็จะมี อาร์ พี จี เซเว่น นะใช้เก็บตัวใหญ่แล้วก็เคลียร์ฝูงผีไกลๆแล้วก็ปืนลูกซองแฝด Kaboom Stick นะอาวุธนี้คือโคตรของโคตรดีนะโคตร โอ พี มากเลยคือมันเก็บได้ทั้งตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่ที่มันใกล้ตัวเรา ทีนี้ถ้าคนในทีมขาดกระสุนบ่อยหรือว่าใช้กระสุนกันเยอะมากๆนะผมจะแนะนำให้คุณเล่น support นะสาย support มันมี passive skill อยู่อย่างหนึ่งนะที่สามารถให้กระสุนเพื่อนได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง wave นะซึ่งมันโคตรของโคตรดีเลยคือมันทำให้คนในทีมเนี่ยประหยัดเงินซื้อกระสุนไปได้เยอะนะแล้วก็เออมีเงินซื้ออาวุธดีๆได้ไวขึ้น ก็แนะนำอาวุธ เอ ทเวล นะถ้าคุณจะเล่น support เก็บเวลง่าย damage per second ดีแล้วก็อีกสายอาชีพหนึ่งนะที่เก็บเลเวลง่ายไม่แพ้กันเลยนะก็คือสายหมอสาย medic นะ heal เพื่อนนะคุณได้เวลหมอแล้วก็ได้เงินด้วยนะจากการ heal เพื่อนสำหรับสายหมอนะผมจะแนะนำปืนห้าศูนย์หนึ่งนะปืนระเบิดหมอแล้วก็ปืนสี่ศูนย์หนึ่งนะปืน Assault Rifle หมอปืนระเบิดหมอห้าศูนย์หนึ่งอันนี้เป็นปืนที่เก็บเลเวลง่ายสุดละนะถ้าคุณยิงระเบิดเอ่อระเบิดหมอใส่ผีหรือใส่เพื่อนเก็บเวลโคตรง่ายเลยแล้วก็ปืนระเบิดหมอห้าศูนย์หนึ่งเนี่ยคือ heal เพื่อน heal ตัวเองก็ดีมากๆเช่นกันคือพูดง่ายคือ heal แรงกว่าระเบิดหมอแบบปกติอ่ะเออ อีกอย่างหนึ่งนะถ้าคุณเล่นปืนหมอสองปืนนี้นะคุณยังจะได้เลเวลสายอาชีพคอมมานโดด้วยซึ่งคอมมานโดเนี่ยก็สามารถที่จะเล่นปืนหมอสองปืนนี้ได้เช่นกันแล้วก็ benefit ได้เวลหมอด้วยแต่ถ้าคุณจะเน้น damage ในสายอาชีพคอมมานโดนะผมจะแนะนำปืน เอ็ม เอฟ แอล เป็นอย่างยิ่งเลยนะซึ่งปืนมันจะดีดหน่อยแต่ เอ็ม เอฟ แอล มันเป็นปืนที่ดีที่สุดแล้วนะครับในสายอาชีพคอมมานโด อีกอย่างหนึ่งคือสายอาชีพคอมมานโดเนี่ยมันสามารถมองเห็นผีตัวล่องหนได้นะแล้วก็มองเห็นหลอดเลือดของผีได้ด้วยนะอันนี้ผมลืมโน้ตเพิ่มไว้แล้วกัน แล้วก็ต่อ set time หรือช่วงเวลา slow motion ในเกมให้นานขึ้นนะซึ่งคอมมานโดเนี่ยมันเป็นสายอาชีพที่ basic มากแล้วก็เล่นง่ายด้วยแต่มันก็สามารถเล่นให้มัน advance ได้เช่นกันนะครับสำหรับสายอาชีพนี้ โอเคนะฮะก็นี่คือทั้งหมดที่ผมจะแนะนำห้าสายอาชีพนี้คือเหมาะสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นดีที่สุดแล้วนะ ต่อมานะฮะถ้าคุณเริ่มเล่นระดับ Hell on Earth หรือระดับยากสุดในเกมนะฮะโดยการไปสุ่มห้องเล่นกับคนอื่น ผมจะแนะนำให้คุณผู้ชมหลีกเลี่ยงสายอาชีพพวกนี้ไว้นะฮะถ้าคุณเพิ่งเริ่มเล่นระดับ Hell on Earth ใหม่ๆ ก็จะมีสายไฟบักนะฮะสายสวาดแล้วก็สาย Survivalist นะฮะ ส่วนตัวผมคิดว่าสามสายอาชีพนี้มันค่อนข้างที่จะเป็นภาระแล้วก็เออมันไร้ประโยชน์กับผู้ร่วมทีมมากๆนะฮะถ้าคุณเวลน้อย ก็จนกว่าคุณจะรู้ mechanic ในเกมหรือว่าคุณรู้วิธีเล่นจริงๆ หรืออย่างน้อยคุณเลเวลขั้นต่ำสักเวลยี่สิบ ซึ่งถ้าไม่ใช่อย่างน้อยสองอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้ ผมแนะนำให้คุณหลีกเลี่ยงในการเล่นระดับ Hell on Earth ในเซิร์ฟ Public ด้วยสายอาชีพพวกนี้นะ ทีนี้มาพูดถึงจุดเด่นแล้วก็แนวทางของแต่ละสายอาชีพนะที่ผมจะจะแนะนำให้กับคุณผู้ชมเพิ่มเติมด้วยนะฮะมาพูดถึงในสายอาชีพที่เน้นเก็บตัวใหญ่เป็นหลักเลย แล้วก็เป็นตัวแบก damage ของทีมด้วย แน่นอนนะฮะสายที่เล่นง่ายแล้วก็แบก damage ได้ดีนะก็คือสาย Demo อ่ะไปสายแรกเลยแล้วกันนะแนะนำ skill เวลห้า Bombardier นะแล้วก็เวลสิบก็แนะนำ High Impact Round เรียกได้ว่าสอง skill นี้คือใช้จำนวนเวลน้อยมากๆนะแต่ skill สอง skill นี้เนี่ยคือมันเพิ่ม damage แล้วก็แบก damage ให้กับทีมได้ดีมากเลยนะแต่ก็ต้องควรระวังนะฮะสายอาชีพ Demo นี่คือถ้าสมมติว่าคุณเปิดพวกตัวใหญ่อย่างพวก Skegg หรือ Fleshpound นะคุณจะต้องรีบเก็บแล้วก็อย่าปล่อยให้มัน late ส่วนอาวุธนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะเหมือนกับที่ผมเคยแนะนำไว้ตอนช่วงต้นคลิปนะก็คงไม่พ้น อาร์ พี จี เซเว่น นะกับ Kaboomstick นี่คือคือเป็นอาวุธที่ดีสุดละในสายอาชีพ Demo นะแล้วก็เออ support นะ support นี่ก็ถ้าคุณเล่นลูกซองแฝดหรือว่าลูกซองล้มช้างสี่รู Broomstick หรือ Boomstick นะ คือเก็บตัวใหญ่ได้ดีมากๆเลยนะจะแนะนำ skill ไปทาง Tactical Reload นะแล้วก็ Tight Choke นะเพราะว่าถ้าคุณจะเล่นอาวุธจำพวกประเภทซองแฝดเนี่ยคุณจะต้องเน้น reload ไวไว้ก่อน แล้วก็ Tight Choke ด้วยนะฮะ Tight Choke skill นี้คือจะทำให้ลูกปรายของปืนลูกซองอ่ะมันมันเกาะกลุ่มมากขึ้นนะและทำให้ยิงหัวตัวใหญ่ง่ายขึ้น แล้วก็ Sharpshooter นะครับ Sharpshooter นี่คือ main หลักในเรื่องของการ take down ตัวใหญ่เลยนะฮะ ซึ่ง skill หลักๆของสายอาชีพ Sharpshooter นี่มันจะมีอยู่ สอง อย่างนะก็คือ skill ฝั่งซ้ายนี่จะเน้นไปทาง range up แล้วก็ฝั่งขวานี่คือ reload ไวนะ ซึ่งถ้าคุณเล่น skill range up นะผมจะแนะนำให้คุณใช้อาวุธประเภท เอ็ม สิบสี่ อี บี อาร์ แล้วก็เอ่อ เอ็ม เอ็น เอล นะพอสองอาวุธนี่คือเก็บ stack หัวดีมาก แล้วก็ damage นี่คือใช้ได้เลยนะแต่ถ้าคุณเน้น Tactical Reload นะในเวลสิบห้า ก็คือ reload ปืนไวนั่นแหละนะผมจะแนะนำไปทางปืนพวก Railgun หรือว่า เอ็ม เก้าสิบเก้า นะ เพราะว่าปืนพวก เอ็ม เก้าสิบเก้า หรือ Railgun เนี่ยมันเป็นปืนที่ reload ค่อนข้างช้านะแล้วก็เป็นการยิงแบบทีละนัดด้วยนะสรุปง่ายๆคือถ้าคุณอยากจะเน้นแบบ one shot one kill นะแนะนำใช้ Tactical Reload แล้วก็เล่นอาวุธพวก เอ็ม เก้าสิบเก้า หรือ Railgun นะแต่ถ้าคุณจะเล่นแบบ Damage ดี พี เอส เออคอยเก็บตัวเล็กไปด้วย ตัวใหญ่ก็ดีนะเก็บ stack ยิงหัว damage ผมแนะนำไปทางเล่น up เลยนะแล้วก็ใช้อาวุธพวก เอ็ม สิบสี่ อี บี อาร์ หรือไม่ก็ Enfield นะแล้วก็คู่กับอาวุธอื่น อย่างเช่น Crossbow หรือว่า เอส พี เอ็กซ์ ก็ได้ ถ้าคุณเล่น skill นี้นะ แล้วก็สายอาชีพ Gunslinger นะครับ Gunslinger นี่คืออันนี้จะเหมือนกับ Sharpshooter เลยนะครับตรงที่ต้องยิงหัวผีเพื่อให้มันมี damage นะแต่สาย Gunsling นี่คือพลิ้วมากนะแล้วก็เก็บตัวใหญ่ ดี พี เอส ดีมากๆเลย ผมแนะนำอาวุธ เอส พี เอ็กซ์ กับ Desert Eagle คู่นะนี่คืออาวุธที่มัน the best สุดแล้วสำหรับสายอาชีพ Gunsling เอส พี เอ็กซ์ คือ take down ตัวใหญ่ดีมากนะผมแนะนำให้คุณอัปเกรด เอส พี เอ็กซ์ เป็น tier ห้าเลย คืออัปเกรด เอฟ พี เอส ให้มันขั้นสุดไปเลย ส่วน Desert Eagle อันนี้จะอัปเกรดปืน Desert Eagle หรือไม่อัปเกรดก็ได้นะ คือ Desert Eagle เนี่ยปืนมันไม่ดีดมากนะแล้วก็ damage นี่กำลังดีเลย เก็บตัวเล็กก็ได้ ตัวใหญ่ก็ดี แล้วก็การเก็บ stack นะส่วน skill ก็เหมือนเดิม คล้ายๆกับ Sharpshooter เลย แต่อย่างน้อยนะจะต้องมีเออเวลสิบห้า Speed Loader นะ reload ปืนให้ไวขึ้น เพื่อที่จะได้ทำ damage per second ได้ไวขึ้น และเมื่อมีสายที่เน้นเก็บตัวใหญ่นะก็ต้องมีสายเก็บพวกตัวเล็กหรือพวกเซตระดับกลางๆ ถึงแม้ว่าสายอาชีพที่ผมบอกเมื่อกี้นะฮะมันจะเก็บเซตตัวใหญ่ได้ดีแค่ไหน แต่ถ้าเจอพวกเซตตัวเล็กหรือพวกตัวกี้กี้เยอะเกิน จนเก็บพวกตัวใหญ่ไม่ได้ มันก็เกมเหมือนกันนะก็สายที่เน้น assist แล้วก็ support damage นะก็จะมีคอมมานโดนะแน่นอนอยู่แล้ว แต่มันมีอาวุธชิ้นหนึ่งนะที่ผมอยากจะแนะนำให้ผู้ชมเล่นมากๆเลยนะอันนี้คือ damage ดีมากๆ นั่นก็คือ Enfield นะขาดไม่ได้ Enfield มันเป็นปืนที่ดีที่สุดแล้วสำหรับสายอาชีพคอมมานโดนะคืออย่างน้อยเนี่ยถ้าคุณเล่น Enfield อ่ะคุณสามารถที่จะเก็บตัวใหญ่อย่างพวก Scake Fleshpound ได้อย่างน้อยตัวหนึ่งอย่างน้อยตัวหนึ่งถ้าคุณยิงโดนหัวนะ แต่ข้อเสียของปืน Enfield อย่างที่ผมบอกไปครับปืนมันดีดดีดมากด้วยนะแต่ต่อให้ปืนมันจะดีดจนแบบยิงไม่โดนหัวนะอย่างน้อยคุณยิงให้มันโดนตัวผีก็ได้นะปืน Enfield เนี่ยคือ damage มันดีมากๆเลย แล้วก็เออสี่ศูนย์หนึ่งนะครับแน่นอนครับปืนนี้คือความจุ magazine เยอะ แล้วก็ heal เพื่อนได้นะอ่ะคุณได้เวลหมอด้วยนะแล้วก็มีสถานะ stumble ด้วยนะถ้าคุณยิงต่อเนื่องนะเออ skill หลักของคอมมานโดที่ควรใช้นะก็จะมี fallback ในเวลสิบ fallback นี่คือเพิ่ม damage ปืนพกแล้วก็มีดพกแรงขึ้น แล้วก็สับอาวุธไวขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่แนะนำ skill fallback ก็เพราะว่ามันสับอาวุธไวนี่แหละฮะสับอาวุธไวนี่คือตัวพลิกเกมเลยก็ว่าได้นะยิ่งคุณสับอาวุธไวขึ้น คุณก็มีโอกาสที่จะทำ damage ได้เร็วขึ้น แล้วก็เออ skill เวลยี่สิบนะ Hollow Point Round นะเป็น skill ที่เพิ่ม damage ให้กับตัวสายอาชีพนี้นะอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ support นะอ่าเมื่อกี้มี support ที่เน้นเคลียร์ตัวใหญ่ อันนี้จะเป็น support ที่เน้นเคลียร์ตัวเล็กนะโอ้ที่ผมจะแนะนำก็จะเป็น เอ สิบสอง แล้วก็ปืน เอช จี Ballistic Bowser นะหรือปืนเนื้อเด้ง ปืนแบบลูกเด้งดึงอ่ะเออมันเป็นปืนที่ดูแบบถึงจะเป็นปืนที่มันดูง้องแง้งนะฮะแต่ว่าคือเป็นปืนที่ทำสถานะได้โคตรดีเลยนะฮะคือทำให้ผีมันล้มเลยระนาดได้เลย แล้วก็ damage กับผีตัวเล็กโคตรแรง แค่คุณสแปมยิงก็คือเคลียร์ผีตัวเล็กได้ดีแล้วนะ ก็ support แบบนี้นะครับผมจะแนะนำให้ใช้ในกรณีที่แบบเล่น map แคบหรือว่า map แคมป์เป็นหลัก แล้วก็ skill ที่ใช้นะครับเวลห้านี่คือเน้นไปทาง high cap นะครับเพิ่มเพิ่มความจุ magazine ให้มันเยอะขึ้น แล้วก็ Armor Piercing Shot นะฮะเน้นอำนาจการทะลุทะลวง แล้วก็เพิ่ม damage เข้าไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้คือ support สำหรับเคลียร์พวกผีตัวเล็กนะฮะที่จริงคุณจะใช้อาวุธอื่นนอกจาก เอ สิบสอง ก็ได้ หรือว่า เอช จี Ballistic Bowser ก็ได้นะฮะก็อาจจะเป็น เอ็ม สี่ Combat หรือว่า เออปืน DLC อย่าง เอส สิบสอง Shotgun นี่ก็ได้เช่นกันนะ เอ่อแล้วก็ไม่พ้น Firebug นะที่เป็นสายที่เน้นเคลียร์ผีตัวเล็กแล้วก็เน้น crowd control คุณจะสังเกตหลายๆเกมนะว่าทำไม Firebug ถึงได้ kill เยอะมากๆนะ Firebug เป็นสายที่เน้น crowd control แล้วก็เคลียร์ผีตัวเล็กได้โคตรของโคตรดีนะแต่ตัวใหญ่มันอีกเรื่องหนึ่งเลย ก็อาวุธที่ผมจะแนะนำสำหรับการเล่นสายอาชีพ Firebug นะก็จะมี เอช จี แล้วก็ Blade นะอ่านี่ขาดไม่ได้แน่นอนนะถ้าคุณผู้ชมได้ดูคลิปที่ผม take down บอสทั้ง ห้า ตัวเอ้ยสี่ตัวดิเออบอสทั้ง สี่ ตัวนะก็ไปดูคลิปกันได้นะเดี๋ยวผมแปะลิงก์คลิปที่ด้านล่างนะฮะปืน เอช จี แล้วก็ Blade นี่คือโคตรของโคตร โอ พี ฆ่าบอสได้แทบทุกตัวนะยกเว้นตัวเฟสพาวนะแล้วก็อีกปืนหนึ่ง Microwave Gun นะ Microwave Gun นี่ก็ดีเช่นกันนะในการแบบเออคุมพื้นที่แล้วก็ทำ ซี ซี นะฮะ skill หลักที่ผมแนะนำให้ใช้เลยสำหรับ Firebug นะก็คงไม่พ้น Bring the Heat ใน skill เวลห้านะฮะเพิ่ม damage เข้าไป แล้วก็ skill Ground Fire ในเวลสิบ Ground Fire นี่คือตัวแบก damage ของสายอาชีพ Firebug เลย เป็นเป็น skill damage ที่ขาดไม่ได้เลยสอง skill นี้คือดีสุดแล้วนะสำหรับสายอาชีพ Firebug แล้วก็สายอาชีพสวาดนะสวาดจะเน้นเคลียร์ตัวเล็กอย่างพวกคอร์ดกิกกี้เช่นกัน แล้วก็อาจจะช่วยเก็บพวกตัวใหญ่ด้วยนะ assist พวกตัวใหญ่อะไรอย่างนี้เออแล้วก็มีระเบิด flashbang นะที่สายสวัสดเนี่ยพอช่วยช่วยเพื่อน stun ผีได้อยู่ ก็อาวุธที่ผมจะแนะนำให้ใช้นะ Kritt Vector นะถ้าคุณเน้น damage ดี พี เอส ดีสุดแล้วคือ Kritt Vector ถ้าไม่ใช่อาวุธ DLC นะ Kritt Vector ดีสุดแล้ว แล้วก็ เอช จี Bastion ปืน เอช จี Bastion นี่โคตรของโคตรดีเลยในสายอาชีพสวาดนะ ผมแนะนำให้ผู้ชมซื้อติดตัวเอาไว้เลยนะแต่ราคามันจะแพงหน่อย ถ้าจะไม่ผิดคือปืน เอช จี Bastion เนี่ยราคามันอยู่ที่ สองพัน ดอชนะมันเป็นอาวุธ tier ห้า ซึ่ง เอช จี Bastion นี่คือข้อดีมันเยอะมากนะนิดนึงคือปืนนี้เนี่ย มันสามารถเปิดโล่ barrier ได้เพื่อกัน damage ซึ่งมันกัน damage ได้โคตรโคตรดีเลย คือเรียกได้ว่าปืนนี้เนี่ยคุณสามารถรับตีนแทนเพื่อนได้ประมาณหนึ่งเลยนะคือใช้ปืนนี้คือทน damage มากเมื่อเปิดโล่ แล้วก็ความจุ magazine ก็เยอะ กระสุนก็เก็บในตัวได้เยอะขึ้น แนะนำให้คู่กับ skill เวลสิบ Tactical Reload แล้วก็เลเวลยี่สิบ Assault Armor นะฮะ คือ skill Assault Armor นี่คือจะช่วยให้เออเพิ่มจำนวนเกราะในตัวได้สูงสุดอีก ห้าสิบ หน่วย แล้วก็รีเกราะอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะทุกๆ ครั้งที่เริ่ม wave ใหม่นะซึ่งโคตรของโคตรดีเลย มันช่วยในการประหยัดเงินซื้อเกราะได้เยอะพอสมควร และมันก็จะมีสายอาชีพที่พลิ้วแล้วก็เอาตัวรอดได้เก่งมาก คือสมมุติถ้าเกมไหนที่แบบว่าทีมแตกนะจนมีคนเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายในทีม ส่วนใหญ่จะเป็นสายอาชีพพวกนี้แหละฮะที่จะเหลือรอดคนสุดท้ายในทีมแบบ last man standing นะก็คงไม่พ้นสายอาชีพหมออยู่แล้วนะที่เหลือรอดคนสุดท้ายบ่อยมากนะเพราะว่าหมอนี่คือรีเข็มฮิวไวนะฮิวไวมากแล้วก็ฮิวแรงมาก อาวุธที่ผมจะแนะนำให้ใช้ก็ตามนี้นะฮะจะเป็น Health Tower Hemoglobin สี่ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ปืน ห้าศูนย์หนึ่ง นะนี่คือปืน The Best หมอแล้ว แล้วก็ skill หลักที่ใช้ก็เน้นไปทางฝั่งซ้ายให้หมดเลย เน้น skill ที่มันเพิ่ม buff buff heal แล้วก็รีเลือดให้กับตัวเองได้ แล้วก็สาย Berserker นะฮะเป็นสายที่เออก็ข้างค่อนข้างเอาตัวรอดได้ดีเช่นกัน จริงๆ Berserker นี่เอาตัวรอดเก่งอยู่นะ ถ้า คุณ parry แบบเป๊ะๆเออคือเอาตัวรอดได้เก่งมาก อาวุธหลักที่ผมจะแนะนำก็คือปืนเลื่อย Eviscerator นะฮะ Bone Crusher Bone Crusher นี่คืออย่างที่ผมบอกไปนะคือมันกัน damage จาก projectile ได้ แล้วก็กัน damage ได้ดีสุดแล้วในบรรดาอาวุธ melee ทั้งหมด แล้วก็ Hemocobber อันนี้แนะนำต้องมีอย่างยิ่งเลยสำหรับคนที่เล่น Berserker นะครับใช้ heal เลือดตัวเอง แล้วก็ใช้เคลียร์ฝูงผีตัวเล็กที่มันรุมเรา แล้วก็ heal เพื่อนได้ด้วย เออแล้วก็ Pulverizer แน่นอนอยู่แล้ว ก็ตามนี้สำหรับอาวุธ ส่วน skill หลักที่ผมจะแนะนำ Death Knot ใน skill เวลห้าเพิ่มเลือดอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์นะก็คือเสริมเลือด สองร้อย แทงได้นานขึ้น แล้วก็ skill เวลสิบห้า skill Parry นะฮะเน้น parry ไว้จะทน damage มากๆเลย แล้วก็สายอาชีพ Gunslinger Gunslinger นี่คือโคตรผิวเลยนะแล้วก็เป็นสายอาชีพที่ทั้งทำ damage ดี พี เอส ทั้งเอาตัวรอดได้เก่ง อาวุธก็แน่นอนนะฮะเน้นอาวุธพวกนี้อย่างที่ผมบอกไปนะฮะ เอฟ พี เอส เอ่อจุดห้าร้อย Magnum หรือไม่ก็Desert Eagle คู่ ส่วน skill ก็เหมือนเดิมนะ แต่เพิ่มเติมคือ skill เวลยี่สิบนะ Skullcracker อันนี้จะเป็นต้องมี ซึ่ง skill นี้เนี่ย เมื่อเรายิงหัวผีนะผีจะติด slow สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือผีเดินช้าลงนั่นแหละนะซึ่งซึ่งก็วิ่งไปแล้วก็ยิงหัวผีไปนะผีก็ติด slow แล้วมันทำให้เราเนี่ยรักษาระยะห่างจากตัวผีได้ดีมากๆเลยนะจึงเป็นสายอาชีพที่พลิ้วแล้วก็เอาตัวรอดได้เก่งพอสมควรเลยนะสำหรับสายอาชีพ Gunsling และก็สาย Survivalist ตามชื่อเลยนะเป็นสายเน้นเอาตัวรอดแล้วก็สายเป็ดใช้ได้ทุกอาวุธเลยนะแต่อาวุธที่มันดีที่สุดที่ผมจะแนะนำได้ Freeze Thrower ทำซีซีแช่แข็งผีช่วยเพื่อนเอ่อ เอช จี Locust อ่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับปืนนี้คือเน้นสแปมแล้วก็เป็นปืนที่เก็บเลเวลง่ายมากนะถ้าใครอยากจะเน้นฟาร์มเวล Survivalist นะครับผมแนะนำปืน เอช จี Locust นะแล้วก็เอ่อกระบองหมอ Hemocobber แน่นอนครับเน้นเอาตัวรอดคล้ายๆกับ Berserker เลยนะใช้ heal ตัวเองแล้วก็ heal เพื่อน แล้วก็ขาดไม่ได้นะคือระเบิดหมอนะซึ่งระเบิดหมอเนี่ยจะมีได้ก็ต่อเมื่อคุณใช้ skill ในเลเวลสิบห้านะที่ชื่อว่า Armor Waste นะคือคุณต้องใช้ skill Armor Waste นะคุณถึงจะได้ระเบิดหมอ ผมแนะนำไม่ใช่ระเบิดหมอนะคือมันดีสุดแล้วในบรรดาระเบิดทั้งหมด ส่วน skill ที่แนะนำ skill เวลสิบ Melee Expert นะอันนี้แนะนำแน่นอนนะถ้าคุณเล่นคู่กับ Hemocobber นะฮะ Armor Waste แน่นอนฮะแล้วก็ skill เลเวลยี่สิบนะที่ชื่อว่า Spontaneous Explosion นะ skill นี่คือทำให้ผีตัวระเบิด แล้วก็ stun ผีโดยรอบนะซึ่ง skill นี้มันก็เหมือนกับ skill ของสายชีพไฟบักนั่นแหละใน skill เวลสิบห้านะฮะที่เมื่อฆ่าผีแล้วผีจะตัวระเบิด แล้วก็ stun ผีโดยรอบเป็นการทำ damage แบบ ซี ซี ไปในตัวด้วยนะ ต่อมานะฮะจะเป็นสายอาชีพที่เล่นโซโล่เก่ง ซึ่งจะเหมาะกับคนที่ซื้อเกมนี้มาเล่นคนเดียว หรือแค่มาเก็บ achievement เฉยๆนะคือผมจะบอกว่าเกมนี้เนี่ยเล่นโซโล่และเก็บ achievement คือง่ายมากๆ ง่ายกว่าที่เราไปเล่นใน multiplayer อีกนะเพราะว่าโซโล่นี่คือผีก็น้อยนะแล้วก็ อัตราการ spawn ของผีก็น้อยตามนะก็ผมจะแนะนำสายอาชีพพวกนี้นะที่มันเล่นโซโล่ได้เก่งมากเลยนะและผมจะแยกเป็น สอง ประเภทเช่นกันนะสำหรับสายอาชีพที่ solo map แคบได้เก่งนะก็จะมี Berserker และก็ Support นะส่วนสายอาชีพที่โซโล่ใน map กว้างได้เก่งนะก็จะมีสาย Gunsling และก็สายสวาดนะเพราะสายอาชีพนี้คือเป็นสายที่ hit and run เป็นหลัก คือต้องบอกก่อนนะว่าการเล่นโซโล่เนี่ยมันดีอยู่อย่างหนึ่งนะคือจำนวนผีก็น้อย เลือดผีก็น้อยนะและอีกอย่างหนึ่งคือเข็ม heal เนี่ยจะ heal ได้เยอะขึ้นกว่าตอนที่เราเล่นแบบ multiplayer นะคือโซโล่เนี่ยเราสามารถที่จะ heal ตัวเองได้ถึง ห้าสิบ หน่วยเลย แต่ถ้าไปเล่นกับคนอื่นนะเข็ม heal จะ heal ตัวเองได้แค่ ยี่สิบ หน่วยนะนี่คือความง่ายของการเล่นโซโล่ แต่ข้อเสียของการเล่นโซโล่ก็มีนะก็คือความเหงาเล่นโซโล่นี่คือคุณเหงาแน่นอนเกมนี้นะเว้นแต่คุณจะมาเพื่อเก็บ achievement เฉยๆอะเออแล้วก็แบบแล้วก็แบบไปเล่นเกมอื่นแทน และถึงแม้ว่ามันจะมีบางสายอาชีพที่ผมอาจจะไม่ได้แนะนำแบบจ๋าๆเท่าไหร่ แต่มันมีสายอาชีพที่มันเล่นสนุกมากๆเลย และส่วนตัวผมคิดว่าสายอาชีพพวกนี้คือ gameplay มันเล่นสนุกมากๆเลย ก็จะมีสายอาชีพคอมมานโดนะเป็นสายอาชีพที่ต่อ set time มันมากๆเลย ถ้าคุณเล่นบ่อยๆจังหวะ set time คือสามารถยืดเวลาแล้วก็ต่อ combo ได้นะแล้วก็ยิ่งมีผลดีมากเลย ถ้าสมมติว่าในทีมมีคนที่เวล ยี่สิบห้า เหมือนกันนะหรือต่อให้คนในทีมหรือตัวเองจะไม่เวล ยี่สิบห้านะ set time ก็ยังมีประโยชน์อยู่ อย่างที่ผมเคยบอกไปนะคือในช่วงเวลา set time เนี่ยเราสามารถที่จะหันเมาส์แล้วก็หมุนรอบตัวเองได้เท่าเวลาจริงเลยนะถ้าคุณผู้ชมลองลองสังเกตดูนะคือบอกได้ว่ายิ่ง set time นานยิ่งมัน ต่อมาก็ support นะถ้าคุณเล่นอาวุธอย่างพวกลูกซองแฝด Boomstick หรือว่าลูกซองล้มช้าง Doomstick นะคุณสามารถที่จะ take down ตัวใหญ่ได้มันมากนะผมบอกไว้เลยนะถ้าคุณแบบฝึกยิงโดนโดนหัวด้วยซองแฝดบ่อยๆนะ support นี้ก็มันเช่นกัน แล้วก็ไม่พ้น Gunsling กับ Sharpshooter เล่นคู่กับ skill เล่น up นะสอยหัวผีมันนะแล้วก็เซตอาวุธของสายอาชีพ Gunsling กับ Sharpshooter เนี่ยมันหลากหลายมากเลย และก็สาย Survivalist นะเป็นสายเป็ดเล่นแก้เบื่อได้ดีนะคือคุณเล่นอาวุธอะไรก็ได้ที่อยากเล่นอ่ะสายเนี้ยคือแบบคุณเล่นแก้เบื่อได้นะโอเคนะก็ตามนี้นะที่ผมจะแนะนำนะยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบด้วยนะฮะหลังจากที่ผมได้ลงคลิปนี้ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาอัปเดต perk tier list นะที่เออคุณผู้ชมหลายคนก็ request ขอกันมาพอสมควรนะเป็นการจัด tier list ว่าเออสายอาชีพไหนมัน โอ พี หรือว่าเล่นเก่งสุด ซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังจะทำอยู่นะ ยังไงก็รอติดตามกันได้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะฮะไม่มีอะไรแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะฮะบ๊ายบาย